อุ้ยโชคดีจังเลย อุ้ย ได้ เกษาอะไรวะ เกษาอะไรมาไม่เซ็นอะไร เดี๋ยว สวัสดีครับพบกับผมนะครับพบสุข channel ในวันนี้ผมก็จะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่ ท่านผู้ชมฟังนะครับ ก็คือว่าโดยปกติเนี่ย ผมก็จะบูชาพระ นะครับ ตามวัดต่างๆหรือตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านจะสร้างแล้วก็ นำรายได้ต่างๆเนี่ย เอาไปใช้ ในการก่อสร้างถาวรวัตถุในการสร้างประโยชน์ต่างๆผมก็จะร่วมบุญไปนะครับตามแรงกำลังศรัทธาของเรา แต่ ในวันนี้เนี่ยที่ผมได้รับ พัสดุในวันนี้นะครับก็จะมี ความอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้บูชามานะครับเนี่ย ผมก็เลย จะนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง นะครับก็คือว่า เมื่อคืนเนี่ยที่ผมนอนเนาะผมก็ได้สั่ง วัตถุมงคลนะครับจากเนี่ยวัดสันติวนารามตำบลเขาวงกต อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับก็คือหลวงปู่บุญส่ง ฐิตสาโรนะครับ ก็ได้บูชามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ก็คือ เหรียญแรกที่บูชามานะครับ อันนี้จะเป็นโรยเกศาหลวงปู่นะครับส่วนด้านหลัง ก็จะโรยเกศาหลายๆครูบาอาจารย์แล้วก็สามเณรีนะครับ กายสายรุ้งนะครับ ชาวทิเบตนะครับ อันนี้ก็บูชามาองค์แรก ทีนี้ก็เลย จะบูชาอีกชุดหนึ่งนะครับเนื่องจากในเพจนะครับมีการ ให้ร่วมบูชาในก่อนวันที่4นะครับ ก็จะได้พระ2องค์ ผมก็เลย บูชาไปประมาณวันที่2นะครับส่งข้อความไปทาง แชทนะครับของเพจทางวัด ทีนี้เมื่อคืนเนี่ย ผมก็นอนปกตินะครับเพราะว่าก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ได้ฝันนะครับถึง หลวงปู่บุญส่ง นะครับแปลกๆนะครับ ก็คือว่าท่านได้มา หาที่บ้านนะครับแล้วก็มีพระมาอีก2รูปนะครับในระหว่างที่ท่านจอดรถนะครับพระ2รูปนี้ก็จะเดินลงมาก่อน แล้วก็ ผมเนี่ยก็จะออกไปต้อนรับ แล้วก็ ก้มกราบนะครับลงบนพื้นนี่แหละครับ ทีนี้ พระที่ติดตามมา2รูปนะก็เดินเข้ามาแล้วก็มาเหมือน เนี่ยเหมือนอังศีรษะเหมือนรูปหัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อาจจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นนะครับองค์แรกก็จะเป็นออกสีเหลืองๆนะครับ ส่วนองค์ที่สอง ก็จะเป็น สีออกชมพูหน่อยอย่างนี้นะครับแสงรัศมีก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้แล้วก็หลวงปู่ก็เดินเข้ามาบริเวณบ้านนะครับผมก็ปลื้มปิติใจมากนะครับเพราะว่า เนาะเราก็ไม่คิดว่าระดับครูบาอาจารย์ขนาดนี้จะมาหาเราถึงบ้านนะในความฝันในความคิดเป็นอย่างนั้น ทีนี้หลวงปู่ก็ได้เดินมาอย่างเงี้ย แล้วก็ มาทำพิธีนะครับบางอย่างแล้วท่านก็บอกว่าอ้าวดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลวงปู่จะมาอีก3ครั้งอย่างนี้นะครับนะแล้วท่านก็ได้พูดสนทนาไปตามปกติ เราก็ปลื้มปิติใจอย่างเดียวนะครับเพราะว่าคาดไม่ถึงว่าท่านจะมาอย่างนี้นะครับ ในความรู้สึกในความฝัน ทีนี้ เมื่อ เกิดความปิติอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วมันก็สะดุ้งตื่นนะท่านผู้ชม พอสะดุ้งตื่นปุ๊บก็โอ้ก็มานึกนั่งนอนแล้วก็มานึกความฝันที่ได้ฝันไป ยิ่งปลื้มปิติใจใหญ่ก็ดีใจนะครับที่ได้ฝันเห็นเพราะเราก็ไม่ได้นึกได้ฝันว่าครูบาอาจารย์หรือในความฝันจะเกิดเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้พอรุ่งเช้าเนี่ย ผมก็ ไปทำงานปกติ ปกติก็ทำงานนะเพราะว่าช่วงนี้งานจะยุ่งมากก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดแต่เรื่องงาน พอช่วงกลางวันเนี่ยผมก็เข้ามา กินข้าวที่บ้าน พอกินข้าวเนี่ยก็ไม่เห็นพัสดุวางอยู่ อ๋อผมก็นึกได้อ๋อนี่สงสัย พระ หลวงปู่บุญส่งเนี่ยมาถึงบ้านแล้วอย่างเงี้ยผมก็เลยได้แกะดูนะครับเดี๋ยว ผมก็ จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูว่า สิ่งที่ได้ เกินความคาดหมายนั่นคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เอาอีกสองตัวนี้มหนึ่ง
ในปืน เอ้ยอย่าเพิ่ง เอ้ยปืนใหม่มันเหมือนเก็บเสียแต่มันก็ไม่เก็บเสีย ถ้าเปิดไม่อยู่
เอาก๋วยเตี๋ยวมาแต่ว่า
มีแค่นี้
เอาน้ำปลามาให้เราลูก
นี่น้องน้องน้อง
อย่าเพิ่งให้แม่พูดด้วย อุ้ยโชคดีจังเลย อุ้ย ไอ เกษาอะไรวะ เกษาอะไรมาไม่เซ็นอะไร เดี๋ยว อันนี้ไม่รู้เป็นเส้นอะไรนะท่านผู้ชมเนี่ย มากับองค์พระ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับนี่ครับ ก็จะเก็บเอาไว้ รู้สึกแปลกๆเหมือนกันท่านผู้ชม สวยมากเลยครับท่านผู้ชม สาธุสาธุสาธุเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อันนี้อุ้ยหายเก็บไว้ก่อน เป็นเส้นผมนะท่านผู้ชมเนี่ยเส้นผมแต่ยาวมากผมก็ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับเนี่ย แต่เมื่อคืนฝันดีมากเลย เห็นเส้นผมไหม เดี๋ยว สวยมากสวยมาก องค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์หลวงปู่บุญส่ง วันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้รุ่นเตารีด เตารีดด้านหลัง สวยมากๆท่านผู้ชม โอ้โห มีของแถมมาด้วย ขอเป็นมงคลเด้อสาธุสาธุ เดี๋ยวดูอีกองค์นึงนะครับอันนี้รุ่น อันนี้โชว์กันเห็นเลยนะครับเปิดใหม่ๆจาก ทางวัดส่งมาเลยนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยว แกะยากเลย นี่สวยมากเลยอันนี้ รูปไข่นะครับ เมื่อกี้นี่เตารีดด้านหลังนะครับโอ้โหสวยมากท่านผู้ชม หาไม่ได้อีกแล้ว สวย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 
ฉันไม่มี
สาธุสาธุองค์หลวงปู่ นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อตอนกลางวันที่ผมได้เปิดกล่องนะครับอันนั้นก็คือว่า พักจากการทำงานก็ได้เปิดดูนะครับเพื่ออยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ เราก็ได้เห็นตามในวิดีโอนะครับก็คือว่าจะมีเส้นเกศานะครับอยู่ที่ องค์ เตารีดนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะครับในความฝันแล้วก็ความเป็นจริงเลยนะครับที่ผมได้ ได้ในวันนี้นะครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็นองค์รูปไข่นะครับ ที่ได้ดูกันไปนะครับ ก็ สวยงามมากนะครับทั้งสององค์ครับเป็นรูปเหมือนคล้ายหลวงปู่มากแล้วก็เป็นงานที่ เห็นทางผู้จัดบอกว่าหลวงปู่นะครับดูแลเองทำเองอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี เวลาการทำค่อนข้างนานนะใส่ใจนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ อธิษฐานจิตเป็นร้อยรูปเลยนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ไม่ธรรมดาแล้วก็หลวงปู่บอกว่าให้ตั้งชื่อเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับให้ปลดหนี้ทั้งนอกและในอย่างนี้นะครับ สงสัยความหมายก็คือว่าหนี้ข้างนอกก็คือหนี้บุญคุณหนี้อะไรที่เราไปกู้ไปอะไรมานะครับส่วนหนี้ในก็คือหนี้เวรหนี้กรรมแล้วก็ให้เรา ชำระให้หมดให้สิ้นนะครับให้ถึง เขาเรียกพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับอันนี้อาจจะเป็นความหมายที่หลวงปู่ได้ฝากเอาไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าดีแล้วก็น่าสะสมนะครับ เพียงองค์ละ200 บาทนะครับก็สามารถหาบูชาได้ที่เพจวัด สันติวนารามนะครับหลวงปู่บุญส่ง ฐิตสาโรนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ สามารถที่ยังติดต่อกับทางแอดมินได้ยังมีเหลือนะครับท่านผู้ชมยังมีเหลือ ผมถือว่าผมได้ ความมหัศจรรย์และก็ความพิเศษในเหรียญรุ่นนี้เป็นอย่างมากนะครับตั้งแต่บูชามาก็ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะครับหลายครูบาอาจารย์ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์อื่นไม่ดีนะครับแต่รุ่นนี้รู้สึก แปลกๆก็เลยนำมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็ถือว่า เป็นเหรียญรุ่นที่ไม่แพงสามารถจับต้องได้นะครับ ตั้งแต่หลักร้อยนิดๆไปถึงร้อยปลายๆอย่างนี้ เราก็ลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็ ทางเพจก็จะมีวิธีการทำตั้งแต่ เริ่มต้นเป็นยังไงนะครับเขาก็จะมีคนคอยเล่าอยู่ในเพจนั่นแหละครับก็ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านใดอยาก มีความเป็นสิริมงคลนะครับอยากปลดหนี้อย่างนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปบูชาแล้วก็อธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ได้สร้าง โบสถ์นะครับวิหารที่ใหญ่ที่สุดนะครับของหลวงปู่บุญส่งด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์นะครับแล้วก็เห็นว่าค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งหมดนะครับ ไม่ได้หักเลยนะครับเอาไปให้วัดทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็น จุดประสงค์ที่ดีนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสนใจให้กับท่านผู้ชมนะครับเผื่อใครต้องการหาเอาไว้ห้อยคอเสริมบารมีเสริมสิ่งต่างๆอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือเราก็ต้องปฏิบัติดีด้วยนะครับเพื่อที่จะวัตถุมงคลต่างๆจะหนุนเราไปในทิศทางที่ดีได้ในวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ